สปอยเรื่องย่อมัจฉาอันดาตอนที่สิบสาม ความเดิมตอนที่แล้ว ขุนนเรนเหม่อลอย เปล่าคุยคิดถึงอันดา จนอนงน้องสาวของตนเอง แอบจับพิรุธพี่ชายของตนเองได้ จนต้องถามว่าพี่ชายของตนเองนั้นแอบชอบใครอยู่ อันดาก็ยังคงเดินหน้าหาความจริง เรื่องดาบนาทีประธานอย่างไม่ลดละ เจ้าพระยาเดชามนตรี ได้ยินข่าวนางโคมเขียวคนใหม่ที่สวย และมีกลิ่นกายหอมชวนหลงไหล ก็ยิ่งอยากเห็น หมื่นวิชิตก็ได้ชวนขุนนเรนไปดูผู้หญิงโคมเขียวคนใหม่เช่นกัน แม้แม้ขุนนเรนนั้นจะไม่อยากไป แต่ก็ขาดเจ้าพระยาเดชาไม่ได้ ด้านอันดากำลังคิดมากว่าเมื่อไหร่ตัวเองจะทำตามแผนตามที่วางไว้ได้สำเร็จ เมื่อวันประมูลมาถึงทั้งหมดก็เริ่มประมูลกัน และแล้วขุนนเรนก็ได้เห็นว่ามัตสยานั้นก็คืออันดานั่นเอง ทั้งหมดแข่งแย่งกันชิงประมูล จนในที่สุดขุนนเรนก็สามารถชนะการประมูลได้ แม้ว่าสินทูจะก้าวเข้ามาและให้เงินประมูลสูงมากกว่าขุนนเรน แต่ขุนนเรนนั้น และดูเหมือนว่าสินทูจะได้ตัวอันดาไป แต่ว่าการประมูลนั้นจบลงแล้ว ทำให้ขุนนเรนนั้นชนะการประมูลและได้ตัวอันดาไป ทำให้สินทูนั้นแค้นใจมากที่เอาตัวอันดามาได้ไม่สำเร็จ อันดาได้เข้าไปอยู่ในบ้านของขุนนเรน ทำให้ไม่เป็นที่ถูกใจของพระกามาศ และไม่เป็นที่ถูกใจแก่แม่และน้องสาวของเขาอย่างมาก ที่เอาหญิงสาวจากโคมเขียวเข้ามาอยู่ในบ้าน พระกามาศเมื่อรู้ว่าขุนนเรนนั้นได้พาหญิงโคมเขียวเข้ามาอยู่ที่บ้าน เธอก็แค้นใจมากขึ้นกว่าเดิม และก็ไปโวยวายใส่พ่อของเธอว่าไปพาขุนนเรนนั้นไปประมูลแม่หญิงโคมเขียว เธออันธพาลใส่ทุกคน ไม่เว้นแม้กระทั่งหมื่นวิชิตคนที่หลงรักเธอ และดูเหมือนว่าพระกามาศจะทำร้ายจิตใจของหมื่นวิชิตมากเกินไป จนความรักของหมื่นวิชิตนั้นก็เริ่มลดลง พระกามาศอยากรู้ว่าผู้หญิงโคมเขียวคนนั้นที่ขุนนเรนไปประมูลนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร จึงมาที่บ้านเพื่อจะมาขอดูหน้า พระกามาศตกใจมากเมื่อได้เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นก็คืออันดา มารหัวใจของเธอ พระกามาศจึงพูดจาใส่ร้ายและถากถางอันดามากมาย และร่วมพลังร่วมทีมกับแม่ของขุนนเรน ที่จะกล่าวร้ายอันดา ด้านขุนนเรนนั้นก็โมโหใส่อันดาตลอดเวลา เพราะความหึงหวง คิดว่าอันดาตกเป็นของผู้ชายคนอื่นไปแล้ว และก็เป็นที่รักของผู้ชายทั่วเมืองอีกด้วย เขาหึงผู้ชายทุกคนที่เข้ามาใกล้ชิดอันดาไม่เว้นแม้กระทั่งหมื่นวิชิตเพื่อนของเขาเอง ทั้งสองคนนั้นมีปากเสียงกันอยู่ตลอดเวลา เพราะด้วยความหึงหวงของขุนนเรนที่มีต่ออันดานั่นเอง ด้านอันดาก็พยายามคิดหาทางช่วยเหลือแม่ของตนเอง สืบหาว่าแม่อยู่ที่ไหน และเรื่องดาบนาทีประธาน และพระยาเดชามนตรีที่เธอได้เห็น ว่าเขาอาจจะมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับดาบนาทีประธานก็ได้ อันดามาแอบเฝ้าใคร่ครวญคิดเรื่องนี้ ในมือก็ถือรูปถ่ายของคนคนหนึ่ง ขุนนเรนเมื่อเห็นว่าอันดายืนมองรูปถ่ายของใครอยู่เป็นเวลานาน ก็นึกหึงหวง นึกว่าเป็นชายหนุ่มที่ไหน ขุนนเรนไปแย่งรูปภาพนั้นมา แต่ปรากฏว่ามันคือรูปภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง ขุนนเรนเลยถามอันดาไปว่า นี่หรือแม่ของเธอที่เธอตามหาอยู่ อันดาก็เลยบอกว่า ใช่แล้ว นี่แม่ของข้าเอง และข้าก็เป็นห่วงท่านมาก ข้าอยากตามหาท่านให้เจอ ขุนนเรนเลยบอกว่า เขาจะช่วยตามหาแม่ของอันดาอีกแรงหนึ่ง ด้านหมื่นวิชิตได้เห็นท่าทางของขุนนเรนที่มีต่ออันดา ก็ยิ่งแน่ใจว่าขุนนเรนนั้นคงแอบชอบอันดาอยู่แน่ๆ สินธูจะจัดการเอาดาบนาทีประธานได้หรือไม่ และมาตามจับตัวอันดาได้หรือไม่ และอันดาจะเจอดาบนาทีประธานก่อนสินธูหรือไม่ ต้องติดตามกันในละครมัจฉาอันดาทางช่องแปดกดยี่สิบเจ็ดนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ